ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ e-back เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในสองคลิปนี้ก็ทำการแนะนำการรับฟรี ห้าร้อย eFootball Point ทุกคนหรือว่าการแจกฟรี ห้าร้อย eFootball Point นะครับก็รับยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ รวมไปถึงสิ่งที่จะเข้ามาใหม่พรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คนักเตะนะทุกคนอีเวนต์การแจกฟรีการแจกทองฟรีต่างๆนะครับก็มาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยทุกคน เริ่มกันที่ในส่วนของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าวันจันทร์นะทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงแพ็คนักเตะเหมือนกันนะทุกคน สำหรับสัปดาห์ล่าสุดหรือแพ็คล่าสุดที่ถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือแพ็คของ Club Selection ของ เอฟ ซี Barcelona นะครับ มีหน้าตามาประมาณนี้ทุกคนสำหรับแพ็คของ เอฟ ซี Barcelona นะครับซึ่งมีมาทั้งหมด แปด คนเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของ เอฟ ซี Barcelona ที่ถูกเพิ่มเข้ามาตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วหรือวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับแพ็คนี้ก็จะหมดอายุวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดก็สามารถเข้าไปเปิดกันได้เลยนะครับหรือว่าใครที่เปิดไปแล้วก็เปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและแพ็คที่จะมาแทนที่ก็คือแพ็คแรกนะครับเป็นแพ็คของ Club Selection ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับมีมาทั้งหมด แปด คนตามนี้เลยครับนำทัพโดยกาเบรียลเชซุสนะครับโทมัสปาเตอารอนแรมเดลทุกคนกาเบรียลมาติเนลลี่ ต่อด้วยจอร์จินโญ่นะครับซินเชนโก โทมิยาสุแล้วก็ปิดท้ายด้วยโฮลดิ้งนะครับนี่คือแปดนักเตะของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่จะถูกเพิ่มเข้ามาพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับก็เปิดได้ทั้งหมดสามครั้งเหมือนเดิมทุกคนอยากได้ใครกันบ้างหรือรอใครกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และต่อมาอีกหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คของ League Selection ครับทุกคนมีมาทั้งหมดสิบเอ็ดคนตามนี้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ League Selection ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะทุกคนนำทัพโดยคริสเตียนโรมิโรนะครับบูโน่กิมาไรคายวอลเกอร์โรเบิร์ตซานเชสครับทุกคนโพเดนนะครับต่อด้วยคามาร่าทุกคนอเล็กซานดรามิโตวิกนะครับเสี่ยมคันคือมีทีเด็ดอย่างแฮร์รี่แม็กควายครับทุกคน ต่อมาเป็นมิเชลนะครับมอร์แกนกิฟไว้และก็ยอนโตนะครับอันนี้คือสิบเอ็ดนักเตะของ League Selection ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้พร้อมกับแพ็คของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสองแพ็คที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับต่อมาคือในส่วนของอีเวนต์ครับทุกคนหรือว่าอีเวนต์การแจกฟรีนะครับก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ อีเวนต์แรกคือมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของการแจกฟรีไอเทม up skill หรือว่า skill training นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับรวมไปถึงการแจกทองฟรีจาก Challenge Event นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะมีการแจกทองฟรีกันเหมือนเดิมห้าสิบทองนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับและก็เพิ่มเติมทุกคนนี่เลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของการแจกฟรีห้าร้อย eFootball Point ทุกคนหรือว่า การรับฟรี ห้าร้อย eFootball Point นะครับ เพียงแค่เราเลื่อนมาหน้านี้แล้วก็กดปุ่มเข้ามาเลยนะครับ เมื่อเราอยู่หน้านี้นะครับให้เราทำการกดที่ปุ่มสีเหลืองครับทุกคนหรือว่าปุ่มของ Watch Stream นะครับ กดเข้าไปเลยคนมันก็จะเด้งไปที่หน้าของ YouTube นะครับ และเราก็กลับมาที่เกมของเราได้เลยแค่นี้ก็รับฟรีทันที ห้าร้อย eFootball Point นะคนง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.